หรือสนั่นว่าฝ่ายหญิงท้อง เหตุเพราะประกาศแต่งฟ้าแลบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของวันนี้ เมื่อคู่รักคนดังนางแบบฟูจิตะนิโครุ และนักแสดงอินาบะยูประกาศแต่งงานอย่างเป็นทางการพร้อมเริ่มต้นชีวิตคู่ ตามรายงานของต้นสังกัดทั้งคู่ได้เผยว่าฟูจิตะและอินาบะคบหาดูใจกันประมาณ สาม ปี อินาบะก็ได้ขอแต่งงาน กับเธอในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของฝ่ายหญิงนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะเป็นการแต่งงานแบบฟ้าแลบ แต่ขอยืนยันว่าฝ่ายหญิงนั้นไม่ได้ตั้งครรภ์และจะยังคงทำงานในวงการต่อไป เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เขียนจดหมายถึงกันและกันว่า จากนี้ไปเราจะสนับสนุนซึ่งกันและกันในฐานะครอบครัว และสร้างครอบครัวที่สงบสุขและมีความสุข ขอจับมือเผชิญและฝ่าฟันเหตุการณ์ยากเข็ญที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ทำงานที่พอใจ ยังไงก็แสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ